สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านเลยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามนะคะ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับช่องวันนิสามิวสิคนะคะ วันนี้เรามีไมค์ลอยเข้าใหม่ค่ะ เป็นไมค์โอเป็นไมค์ลอยตัวรับเล็กนะคะ นี่นะคะคือตัวนี้นะคะอยู่ข้างๆนี้นะคะ ไมค์ลอยของยี่ห้อ ซาวด์เทค ค่ะ เป็นไมค์โอเลตไมโครโฟนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไปชมข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ และเราก็จะลอง test เสียงให้พี่ๆได้ชมได้ฟังกันด้วยค่ะ ว่าเสียงเขาดีขนาดไหนนะคะ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเสียงสุดยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องชมพร้อมๆกันเลยนะคะ มาใหม่นะคะ ใหม่ล่าสุดเลยค่ะตัวนี้ ไปค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูให้ชมข้างในพร้อมๆกันนะคะ ไมค์ลอย ซาวด์เทค นะคะ รุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูกันค่ะ นี่นะคะ แกะออกมาแล้วก็จะเจอคู่มือค่ะ ข้างในนี้นะคะ แถมถ่านให้ด้วยค่ะ สี่ก้อน แถมยางกันกิ้งสองตัว อันนี้คือตัวรับนะคะ ตัวรับสัญญาณนะคะ เป็นตัวรับเล็กค่ะ อันนี้คือสายชาร์จค่ะ สายชาร์จตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีแจ็คแถมนะคะ ตัวนี้เป็นแจ็คแปลงนะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากจะใช้กับตู้บลูทูธนะคะ ให้ใช้แจ็คตัวนี้ค่ะ เสียบเข้ามาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ต่อเข้าตู้บลูทูธได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวไมค์กันค่ะ อันนี้นะคะคือตัวไมค์ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ถ่าน แล้วก็ลองเทสเสียงให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ ใส่ถ่านขนาด สอง เอ ค่ะ ตัวไมค์เป็นโลหะค่ะ เป็นโลหะ เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานค่ะ เวลาเปิดให้กดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ถ่านให้ดูนะคะ แล้วก็จะเปิดให้ดูค่ะ ใส่ถ่านเข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ปิดค่ะ กดตรงนี้นะคะ เวลาเปิดนี่ค่ะ ก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะคะ พร้อมกับ ขีดขีดตรงนี้เป็น แบตเตอรี่บอกว่าถ่านเต็มค่ะ โอเคค่ะ ใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเลขตรงนี้เดี๋ยวสักพักก็จะหายไปก็จะเหลือแต่สัญญาณแบตเตอรี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อก่อนแล้วเราค่อยลองเทสเสียงกันค่ะ เวลาปิดก็กดแช่ค่ะ ค่ะ ไปลองฟังเสียงพร้อมๆกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวรับเล็กนะคะ ในนี้จะมีถ่านชาร์จอยู่หนึ่งก้อนนะคะ ตรงนี้ เวลาเปิดนะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้ สีเขียวนี่คือ อ่า ถ่านเต็มใช้ได้ปกติค่ะ เราก็เอาตัวนี้นะคะ ไปเสียบเข้าที่มิกเซอร์ของเราได้เลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันนะคะ เปิดเลยค่ะ
โหลเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อันนี้เป็นไมค์ตัวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปไมค์ตัวที่สองนะคะ โอเคค่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเรานะคะ วันนี้เราได้ทดสอบไมค์ลอยนะคะ ซาวด์เทค นะคะ รุ่นนี้เสียงดีมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะ เป็นไมค์ลอยถือคู่นะคะ คลื่น ยู เอช เอฟ นะคะ เสียงดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ หน้าจอไมค์ก็จะมีแบตเตอรี่บอกนะคะ ว่าเหลือกี่ขีดนะคะ ใช้ถ่านขนาด สอง เอ นะคะ ค่ะ การทดสอบเสียงก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ และแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับการลองเทสเสียงไมค์ลอย ซาวด์เทค รุ่นนี้นะคะ สำหรับไมค์ลอยรุ่นนี้นะคะ ใช้กับตู้ลำโพงบลูทูธได้นะคะ ตู้ลำโพงอเนกประสงค์ได้ค่ะ แล้วก็ใช้กับไฟรถยนต์ก็ได้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยากได้ไมค์ตัวรับเล็กๆไปใช้ในรถยนต์นะคะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไมค์ลอยถือคู่รุ่นนี้นะคะ เสียงดีมากๆเลยนะคะ ส่วนพี่ท่านไหนถ้าสนใจสั่งซื้อก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ เบอร์โทรขึ้นให้อยู่ด้านล่างนะคะ ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรเลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ส อง สาม แปด เก้า แปด นะคะ อ่าและอีกหนึ่งช่องทางนะคะคือ Facebook นะคะวันนิสา มิวสิคค่ะ แต่ถ้าท่านไหนที่ทักไลน์ไม่เป็นนะคะ ทักเฟซไม่เป็นนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็ได้ค่ะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้เลยนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนิสา มิวสิคค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ๆไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ